ทีเนี้ยไอความที่เป็นช่างภาพอ่ะ มันรู้สึกว่า เราอยากจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เราไม่อยากจะทำ routine เดิมตลอด พอวินาทีที่มันลั่นคำนี้ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันจะ special ให้ you เลยนะ for your baby อ่ะ เขาก็เหมือนผู้ชายเขาเหมือนเข้าใจ แต่ผู้หญิงอ่ะเขาแบบ เฮ้ย น้ำตาแทบเอ่อคุณ สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตอนที่ทำงานใหม่ๆ เป็นตำแหน่ง photographer นะ ตอนนั้นทำมาประมาณ สาม เดือนแล้ว ทีนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการ เขาบอก เฮ้ย เน้นเนี่ย you คืนนี้ you ไปถ่ายนี่เลย ฉากเปียโน มันหนึ่งมันสวย แล้วก็มันขายภาพไม่ได้เยอะนะฮะ แล้วก็เวลาถ่ายอ่ะ มันมีท่า pose ให้เล่นเยอะ จะบอกว่าเวลาคนที่ถ่ายรูปมาทุกวันทุกวันอ่ะ พอเราได้ ศึกษาเข้าไปกับมันว่าเอ่อท่า pose ไหนอะไรยังไงบ้างเงี้ยโหยมันสนุกมากนะ ยิ่งยิ่งเวลาที่เราสามารถ เพราะอย่างในคืนเวลาเราทำงานบนเรือ เขาจะมีคืนที่เรียกว่า Elegant Night ก็คือ นึกภาพแบบ หนังไททานิกอะทุกคนแต่งตัวเต็มอะ บางบางชั่วโมงนี่แบบยี่สิบ สามสิบคนมาต่ออย่างเงี้ย ถ้าเรามัวแต่ช้าอยู่อะ มันก็ตายพอดีเขาก็ไม่รอถูกป่ะ มันก็เสียโอกาส เพราะฉะนั้นคู่หนึ่ง มันจะมีมันจะมี step มาว่าคู่หนึ่งถ้าในกรณี rush hour ชั่วโมงเร่งด่วน จะต้องถ่ายแค่เจ็ดท่าพอเจ็ดท่าเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องมันจะต้องต่อกันเป็น sequence เพื่อจะได้แบบไม่กลับหน้ากลับหลังอะไรเงี้ย ผมก็มาพอเข้ามาปุ๊บผมก็ถ่าย pose ไปป้าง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 โอ้ยมีความสุขมันมากเลยรู้สึก พอเสร็จ มาถึงคู่หนึ่งตอนนั้นเริ่มประมาณช่วงสองทุ่มครึ่งแล้วเป็นช่วงที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะไปห้อง dining แหละ เขา ก็เป็นคู่รักที่น่ารักมากเลย ผู้ชายผู้หญิงสวยหล่อเลย อารมณ์แจ็คกับโรสนั่นแหละ เขาก็มาถ่ายให้ ทีเนี้ยไอความที่เป็นช่างภาพอ่ะ มันรู้สึกว่า เราอยากจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เออ เราไม่อยากจะทำ routine เดิมตลอด ผมก็เลยนึกว่า ผมก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ยเนี่ย you ฉันมีท่าให้สำหรับดูโดยสำหรับคู่ you โดยเฉพาะเลย ท่านี้นะ special for your baby เลย พอพูดเสร็จปุ๊บ ผู้หญิงผู้ชายเขามองหน้ากันเลยผู้หญิงเขาก็มอง หายมองหน้าผู้ชายอย่างเงี้ยปุ๊บ ผู้ชายก็มองหน้าผู้หญิงปุ๊บ ตาจ้องตากัน แล้วผมก็มองไปที่ ท้องเขาใช่ไหมตรงตรง belly ของผู้หญิงอะ แล้วมันเป็นจังหวะแบบเหมือนปึ๊กปึ๊กผู้หญิงมองหน้าผู้ชายผู้ชายมองหน้าผู้หญิงมันเสี้ยววิเลยเหมือนแบบโคนันอะ
ความจริง มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
คือผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ท้องแต่แต่เขาอ้วนไง กูแบบอ๋อ ได้แต่แบบ เออ เสร็จปุ๊บผู้ชายก็เหมือนรู้กันเราเราพยายามจ้องหน้าแบบเฮ้ย ผมไม่อยากพูดคำว่า I'm so sorry อะไรอย่างเงี้ยมากเพราะว่ามันเหมือนยิ่งขยี้อะไรเงี้ย เอ่อผมก็มองหน้าเขาผู้ชาย เขาก็เหมือนผู้ชายเขาเหมือนเข้าใจแต่ผู้หญิงอ่ะเขาแบบ เฮ้ยน้ำตาแทบเอ่อคุณ เออ ผมก็รู้สึกรู้สึกแย่มากเลยกับกับกับเรื่องในวันนั้นนะมันอาจจะมองเป็นเรื่องตลกในวันนี้แต่ว่า เออเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ว่านับนับตั้งแต่นั้นมาหลังจากนั้นอ่ะ มีมีข้อหนึ่งเลยที่ต้องจำไว้กับตัวเลยก็คือว่า never assume กับอะไรก็ตาม เราไม่ควรจะแบบอนุมานไปเองว่า คนนี้ดูมีพุงนะอาจจะมี baby หรือเปล่าเกิดเขาไม่มี baby หน้าแหกอีกทำไปทำให้แขกเสียความมั่นใจด้วยถูกไหมฮะ และสุดท้ายครับเหมือนเดิมขายของนิดนึงใครที่สนใจนะครับในเส้นทางนี้อยากจะลงทุน กับตัวเองอยากจะลงทุนกับความรู้ชุดๆนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศนะครับมันทำได้จริงนะครับผมเองก็ก็ทำได้จริงมาถึงถึงมานั่งพูดอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ direct message มาคุยกันได้ครับแล้วเจอกันครับ